ก็มีงานวิจัยอย่างชัดเจนนะครับว่าการกินของทอดของมันหรือการกินพวกเนื้อสัตว์มากเกินไปอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ว่าการกินพวกกลุ่มพวกนี้ครับมันจะทำให้เกิดการกำเนิดของติ่งเนื้อในลำไส้ได้ง่ายขึ้นเป็นการเพิ่มปัจจัยเสี่ยงของการที่ติ่งเนื้อลำไส้ใหญ่ธรรมดาเนี่ยพัฒนาตัวเองกลายไปเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตได้อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ค่อนข้างเจอได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยครับ ก็คือการถ่ายแบบแปรปรวนจากเดิมให้สังเกตง่ายๆว่าเราเคยถ่ายอย่างไรถ้ามันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปอันเนี้ยต้องระวังว่าเอ๊ะมันเกิดปัญหาอะไรกับลำไส้เราหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างชัดเจนที่มีงานวิจัยว่าโอเคถ่ายเหลวบ้างแข็งบ้างสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนของมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วครับ มีงานวิจัยเหมือนกันนะครับนอกจากว่าการที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วเนี่ยการทานผักผลไม้เนี่ยครับมันจะเป็นการป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ระดับหนึ่งการทานสิ่งพวกนี้มันจะเป็น antioxidant ซึ่งจะเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดติ่งเนื้อลำไส้ใหญ่เป็นการป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ไปในตัวด้วยครับ ในส่วนของลำไส้อักเสบเนี่ยต้องแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือลำไส้อักเสบแบบเฉียบพลันซึ่งพวกนี้จะเป็นเรื่องของการติดเชื้ออันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ว่าจะมีกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังซึ่งกลุ่มนี้มันจะเป็นการเพิ่มปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ในส่วนของการป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่คงไม่ได้มีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจนว่าการทำให้ถ่ายทุกวันหรือว่าการทำให้กินไฟเบอร์หรือยาระบายเพื่อให้ออกมาดีๆอย่างเงี้ยหรือขับสารพิษก็ตามเนี่ยครับมีการลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้หรือต้องบอกเลยว่ายังไม่มีงานวิจัยรองรับเลยนะครับตรงส่วนนี้